สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่ที่ลำเสบายเหมือนเดิมนะครับไม้ใกล้บ้านครับ เพิ่งมาถึงครับตอนนี้เที่ยงวัน เพิ่งพายเรือเข้ามาครับหลบอยู่ใต้พุ่มไม้ก่อนนะครับ กำลังจะกินข้าวครับ นี่แหละครับเมนูเรา ปิ้งไก่ครับไก่ย่างบ้านแคน ขึ้นชื่อครับของจังหวัดยโสธร ไก่ย่างบ้านแคนนะครับแล้วก็มีแก้วครับมีแก้ว กับข้าวเหนียวครับ มื้อนี้จะมีผลงานบ่นะครับเดี๋ยวจะพยายามหาผลงานให้พี่น้องได้ชมนะครับมื้อนี้ เอารอชมผลงานครับ เจอนานานักตกปลาครับ นี่ครับ นาแกลงตั้งแต่เช้าเลยครับลงตั้งแต่มื้อเช้าครับ กัดดีครับหน้าแล้วว่า ผมก็เลยเอิ่นมาเขาห่มซะก่อน <laughs>
เป็นยูทูบเบอร์เหรอครับ
ครับผม
ช่องยังครับผม
ธรรมนูญออนทัวร์ครับ
อืม
เดี๋ยวก็จะพายกินข้าวเสร็จก็จะพายเล่นกับน้าแกนี่นะครับ น้าชื่อยังครับ
สมโอครับผม
น้าส้มโอนะครับอยู่ที่หัวตะพานโอ้เรือสวยมากเลยครับนี่ครับ สุดยอดเลย เรือแบบงามครับ เอารอชมผลงานครับเมื่อนี้
เรืองามครับ
อืม โอ้ยเรียนใส่บ่ถือก โอ้ โอ้ ปลาโดน้อย บ่ถือกครับปลาโดน้อย ตัวน้อยแห้ง ชะโดเล็กชะโดเล็ก โอ้ย ตัวน้อยหลายวะ ยังมาถือกอยู่โอ้ยยังมาถือกอีกอยู่ นี่ยังวะ อืม โลเล็กครับ เดี๋ยวตีไปเรื่อยครับ ตอนนี้ยัง
เรือล่มเลย
ครับ ยังเที่ยงอยู่ เดี๋ยวแรงๆมันกัดดีแท้
แน่อีกแล้ว
แมนครับเวลามัน
ให้กำลังใจจากความไปเรื่อย
แมน เวลามันคือช่วงเย็นๆ โดนโอ้ย โดน ไล่มาถึงเรือครับ ไล่มาถึงเรือเลยครับ โดน ไล่มาถึงเรือ
ฝึกเวียงเหยื่อตำแหน่งต่างๆให้แม่นยำ นะก็พอต่อไป นี่เป็นการค้นหาแหล่ง แหล่งปลาชะโดนี่จะมีอยู่มากมายเลยแล้วก็หลายที่ แล้วก็หลายทิศทางนะฮะแล้วก็หลายฝั่งขั้นตอนเอออย่าง ในทะเลสาบอันใหญ่นี่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นเวลาช่วงบ่าย ลมเนี่ยต้องดูลมหน้าฤดูนี้ลมมันจะตีฝั่งตะวันตกไปหาตะวันออกเพราะนั้นเราจะตกปลาฝั่งตะวันตกดีกว่าฝั่งตะวันออกถ้ายามเช้าบางทีลมพัดจากฝั่งตะวันออกมาฝั่งตะวันตกเราก็เอาเรือไปจอดฝั่งตะวันตกไล่หาชายฝั่งนั้นไปนั่นคือวิธีหาแหล่งเป็นหลักสำคัญอยู่สองอย่าง นะ ทิศทางลม ให้ให้มันสงบเราถึงจะไม่มีคลื่นเนี่ยเราจะตกปลาได้ดีเราก็จะหาตำแหน่งของปลาชะโดเนี่ยได้เร็วขึ้นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำเลการตกนะทำเลการตกนี่จะมีหลายอย่าง เช่น พงหญ้า หัวแหลม เป็นเว้าอ่าวนะฮะแต่ว่าน้ำจะต้องนิ่งด้วย คุณจะมองเห็นพื้นดิน ไหลๆหมายถึงว่าประมาณสองเมตรนี่เราสามารถมองเห็นได้แล้ว แล้วก็ต้องดูพื้นน้ำด้วยว่าพื้นน้ำในในในช่วงที่เราจะไปตกนั้นไม่ขุ่นเช่นคลื่นกระทบฝั่งจนน้ำแดงออกมาแล้วเนี่ยจะใช้ไม่ได้ช่วงนั้นปลาจะไม่เห็นเหยื่อเลย นะทีนี้ถ้าเกิดพงหญ้าถ้าเราหาพงหญ้าดูว่าวัดตำแหน่งพงหญ้าถ้าเราเห็นพงหญ้าแบบนี้ เราคาดว่ามันจะต้องอยู่ระหว่างในพงหญ้าแน่เพราะฉะนั้นถ้าเราตีเหยื่อเหนือพงหญ้า หรือกลางๆพงหญ้าเลยเลยออกไปเนี่ยมันอาจจะชาร์จเหยื่อเพราะฉะนั้นเวลาตีเหยื่อเนี่ยระวังเหยื่อเข้าพงหญ้าสมมติจะตีไปหา พงหญ้าอันนู้นที่มีต้นไม้ ยืนตายนะเราตีเนี่ย ต้องกะแม่นๆกะให้มาลงใกล้เคียงที่สุดนะพอเราฟาดเหยื่อไปนี่ส่งหลอดเลยนะ แล้วใกล้เคียงเลยแล้วเราก็ลากกลับ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราลากมานี่ขนาดนี้ถ้ามีมีปลาชะโดนี่ ไล่ฮุบตูมแล้ว มันตีต้องให้แม่นนะที่จะได้ปลานี่ต้องแม่นจริงๆ นะส่วนในในวังน้ำลึกๆนะฮะในวังน้ำลึกที่เรามองเห็นน้ำเขียวแล้วก็ยังเห็นตัวปลาชะโดฮุบเนี่ยเพราะนั้นเเราจะใช้เหยื่ออีกชนิดหนึ่งเป็นตัวเหยื่อสี เราเรียกว่า แฟตแลบหรือว่าต่างเขียวต่างเขียวต่างเหลืองตัวนั้นใช้ได้นะเราจะใช้แบบตกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแหลมยาวๆเราก็ใช้ตัวนี้ได้ ในระดับน้ำตื้น ทีนี้มันมี ตอไม้นะฮะตอไม้ต้องระวังฮะตอไม้นี่จะมีมากมายเลย เอ่อตอไม้ที่มันตื้นๆนะฮะอย่างเช่นเรามองเห็น เดาง่ายๆตอไม้ที่เป็น ต้นไม้ลวก นะอย่างต้นไม้ลวกนี่เราคาดได้เลยถ้าต้นไม้ลวกโผล่สักศอกหนึ่ง เราคาดได้เลยว่านั่นเป็นถิ่นที่อาศัยของปลาชะโดแน่นอนเพราะว่ากอไม้ลวกนี่ข้างล่างจะแน่นแล้วก็พวกนี้จะซ่อนตัวอยู่เป็นกอไม้ลวกนี้แน่นอนเลยนั่นคือข้างล่างเนี่ยจะเป็นภูเขาลูกหนึ่งแล้วก็จะมีเกาะ เราเรียกว่าเกาะที่กำลังจะโผล่น้ำเพราะฉะนั้นไม้ลวกนี่จะขึ้นมาก่อน อย่างนั้นเป็นตำตำแหน่งที่ปลาชะโดที่ชอบอาศัย แล้วก็หาเหยื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ เกาะจมน้ำ แล้วก็มีแนวต่อไปยังพื้นดินแต่ว่าในแอ่นกลางจะมีต้นไม้ขึ้นเล็กๆน้อยๆมองเห็นเลยมองเห็นดินประมาณสองเมตรกว่าๆในร่องกลางเนี่ยปกติแล้วเช้าเย็นปลาชะโดจะมาดักกินเหยื่อระหว่าง ร่องน้ำที่ผ่านไปผ่านมาอันนั้นจะได้ผลมากนะเราสามารถลอยเรือเข้าไปตี ได้ผลมากแต่ว่า มันมีอยู่วันหนึ่งว่าถ้าเกิดไปตกปลาชะโดจริงๆแล้วเนี่ย ไปเรือลำหนึ่งเนี่ยจะตีได้ไม่เกินสองเบ็ดเพราะนั้นเบ็ดเดียวยิ่งดี การตีเบ็ดเดียวเนี่ย แม่นยำแล้วก็ การจะเข้าไปหาตัวปลาชะโดนี่ ก่อนจะตกเนี่ย เราต้องดับเครื่องแล้วก็ใช้วิธีพายหรือว่าลอยเรือเข้าไปให้ใกล้ก่อนแล้วตีได้ครั้งเดียว นะฮะต่อหนึ่งครั้งที่เราเข้าไปหนึ่งอ่าวเนี่ยเราจะตีได้ครั้งเดียว แล้วถ้าเกิดว่ามันชาร์จปั๊บเนี่ยเราก็สังเกตดูว่าถ้าชาร์จเนี่ยมันมีสองอย่าง วิธีชาร์จของปลาชะโดคือชาร์จไล่ให้หนีออกจากถิ่นนะฮะคือหวงถิ่น อันที่สองก็คือชาร์จแล้วกินเหยื่อเลยนั่นคือกัดเลยแต่ถ้าเกิดกัดเลยนี่เราจะรู้เลยฮะเวลาเรากอเหยื่อกลับเนี่ยจะมีเสียงสะดุด นะเสียงกึดหนึ่งเนี่ยแสดงว่าปลามันกัดแล้วถ้าคุณตีซ้ำไปอีกครั้งหนึ่ง น้อยเหลือเกินที่จะได้ตัว แล้วก็น้อยครั้งที่มันจะฮุบตามอีกหรือว่ากินเป็นครั้งที่สองนะส่วนใหญ่จะฮุบครั้งเดียวแล้วก็เลิกเลยนะเพราะนั้นก็เป็นการตกที่ อดทนหน่อยแล้วก็ค่อนข้างจะลำบากแล้วก็ยากนิดนึงเพราะนั้นหลายๆคนก็บอกว่าการตกปลาชะโดนี่ เป็นการตกยากเหลือเกินนะแต่ใช้ความพยายาม ศึกษา แล้วก็ฝึกฝนเกี่ยวกับ อาวุธต่างๆเนี่ยแล้วก็ใช้เหยื่อ ชนิดที่ได้ผลนะอันนั้นก็จะเราจะได้ปลาชะโดที่สมใจเรา